เรียบร้อยครับ เป็น snipe อืม เออ เล็งครับ เรียบร้อยไป โอ้โห โอ้โห มุมเล็กๆพี่ก็เอาเคยเห็น snipe ตัวนี้หรือยังครับผม และท่านผู้ชมที่เคยเห็น snipe ตัวนี้เนี่ยลืมไปหรือยังครับผมนะ snipe ตัวนี้มีขายอยู่ในคลังแสงนะครับผม และก็ถ้าพูดกันตามจริงผมเคยทำคลิปได้ด้วย นะครับผม และครั้งนี้ผมจะมาเล่นมันอีกครั้งนะครับ sniper ตัวนี้นะครับผม มีขายอยู่ในคลังแสง แปดพันห้าร้อย cash ถ้าเป็น สามสิบ วัน <laughs> ถ้าเป็น สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าซื้อแค่หนึ่งวันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย cash กันเลยทีเดียวนะครับ snipe ตัวนี้มี power ที่อยู่ที่ แปดสิบ หน่วยเลยใช่ป่าวะ โอเคใช่แหละนะครับ snipe ตัวนี้นะครับผม ผมจะกลับมาเล่นมันอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะครับ และ จะเล่นมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ <laughs> นะ จะมาเล่น snipe ตัวนี้แบบว่าเต็มเต็มคลิปนะครับผมนะ มาเล่นแบบเต็มเต็มคลิป อ่าฉายา มันต้องแน่นอน เราต้องใส่ฉายา sniper นะครับผม มันต้องเล่นฉายานี้จริงๆ ถ้าไม่เล่นก็ยังไงอยู่ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นปาระเบิดไกลละกัน นะครับผม อันนี้เล่นตามสไตล์ผมละกันนะครับ อ่ะ ไปหาห้องยิงในเกมส์ดีกว่า เอาละครับ ขอเดินหน่อยนะครับพี่ๆเออเข้าเกมมาแล้ว หามุมที่ตัวเองคิดว่าน่าจะได้เปรียบที่สุด แล้วก็รอครับผม อ้าวคนหายไปไหนหมด กูเข้าผิดห้องหรือเปล่านี่ ก็มีคนนะ อันนี้ อืม มันเป็นห้อง ที่แบบว่าเปิดให้เล่นแค่สไนแล้วก็ ปืนกลหนักนะครับ เรียบร้อย เฮ้ย มึงบันเทิงแล้วจริงๆ กูบอกเลย เฮ้ย อะไร อะไร โอ้ย โดนสไนอะไรวะเนี่ย จัดการหน่อยครับเพื่อน โอ้โห ทีมเราบาเลตนะครับ บาเลตสุดเทพ รอก่อนสิว่าจะมีใครเล่น snipe บ้างไหม รอสิรอ มีคนเล่นไหม snipe มีแหละเมื่อกี้ผมยังได้ยินเลย เรียบร้อยครับ ผมชอบสไนตัวนี้มันยิง มันยิงรัวได้เหมือนบาเลตนะ อืม ถามว่าเหมือนบาเลตร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอันนี้ผมก็ต้อง แบบผมก็ตอบไม่ได้อ่ะ เออ ผมก็ตอบไม่ได้ว่าเหมือนไหมแต่ว่า ก็ให้ความรู้สึกประมาณหนึ่งนะครับทำไมคนเข้ามาน้อยจังวะเนี่ย เฮ้ยทีมนี้เกินไปหรือเปล่าทีมเนี้ยอืมตัวกระพริบเลยเห็นไหม นั่น มีคนออกมาตัวกระพริบเลยเอ้ย เรียบร้อยเรื่องหล่อยไว้ใจผม แน่นอน โอ้ assist โอ้ไม่น่ารักเลยบาเลต คุณยิงหนึ่งนัดตายอยู่แล้วผมยิงหนึ่งนัดไม่ตายเมื่อกี้ ขนาดผมใส่หัวกระสุนแม่นสิบ เอ้ยแม่นสิบเฉยเลยหัวกระสุนแรงสิบนะครับแล้วก็ฉายาสไนด้วย ผมว่ามันยังไงก็น่าจะหนึ่งนัดตายอยู่แล้วปะ สรุปบางทีก็ยิงตัวเลือดร้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ไม่ตายหรือว่าเขาเลือดมากกว่าหนึ่งร้อยปะ เนี่ยเรียบร้อยเรื่องหลอยนะครับไม่ต้องกลัวครับหลอยได้ผมก็หลอยยาวๆเหมือนมีคน เออเรียบร้อย ฮ่า เอาละเข้ามุมเดิม อือหือ อือหือ ทางขวานี่แหม นัวเนียเลย <laughs> กำลังนัวเนียกันเลย ไม่โผล่อ่ะเขาอยู่ขวากันน่ะ แสดงครับผมก็หากินไม่ค่อยได้เลยนะแบบนี้ จริงๆ ผมไม่กล้าเอาสไนตัวนี้แบบว่าวิ่งไปวัดแบบตรงๆอ่ะเพราะว่าเอาตรงๆนะคือผมผมกากอยู่แล้วเว้ยแต่ว่า บางทีสไนตัวนี้มันยิงหนึ่งนัดไม่ตายไง ถ้ายิงหนึ่งนัดตายเหมือนพวก เอ็ม สองร้อย พวก ที ทู อย่างงี้อย่างงี้ผมก็กล้าไปสู้อยู่หรอก <laughs> แต่นี่มันไม่ตาย เรียบร้อยมันต้องรอหลอยแบบนี้แกอุ้ย โอ้ยเพิ่งทำคลิปไปเองปืนนี้ เรียบร้อยผมแบบนี้ก็เสร็จ เสร็จโจรครับผมเสร็จโจร เสร็จโจรตาแน่นอน เดี๋ยวลองเดินลุยแม่งเลยไหมเฮ้ย โอ้โหโหโอ้โหใครกำลังรัวจ๊ะอืม เฮ้ยยิงโดนแล้วหนึ่งนัดจัดการเลยเพื่อนที่เหลือ พูดจริง อีกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนะอีกหนึ่งนัดซิคนดูเอา ชิบหายแล้ว <laughs> เฮ้ยโชคดีจริงๆเลยที่เพื่อนอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะถ้าเพื่อนไม่อยู่ก็คง พูดตัวพี่เหรอเอาจริงเอาจริง เฮ้ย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 มันก้าวอ่ะเฮ้ย อืมจะรอเหล่าซะหน่อย จ้าเอ ไปไปไหนกันหมดวะ จบเลยโหคนน้อยเลยอะ อืม ห้องนี้จริงๆก็เปิดเปิดช่องน้อยอยู่แล้วนะ แล้วน้อยเข้าไปใหญ่เลยห้องนี้โอ้ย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  โอ้โหยังไม่โดนเลยอะไรวะเจ้าจ่อแค่นี้คือผมยังยิงไม่โดนเลยเว้ย ไม่ฉันจะตายเรียบร้อยอุ้ยเหลืออีกสองคิวนะครับฝั่งแดงก็จะ จบเกมได้เลย นั่นหนึ่งนะไม่ตายคนดูเห็นปะ เฮ้ย มาลอยเขานะ ผมวิ่งมาลอยเขาด้วยนะครับหนึ่งนะไม่ตายนะ เนี่ยเอาว่ะมีคนเล่นว่ะเนี่ยเนี่ย เชด เอาว่ะเขาเก็บของผมมาเล่นไปเล่นหรือว่าเขาเป็นของเขาเองอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่เอาเป็นว่าหาห้องต่อไปดีกว่าเอาละครับเรามายิงกันต่อ ในด่านวอเตอร์พาร์ค ห้องนี้ก็ โอ้โห จะหาห้องจะหามุมยิงกันยังไงอยู่นั่นเนี่ย โผล่มากูเจอลูกซองเลยเต็มจอเลยเมื่อกี้ เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง <laughs> ขอโทษเทยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยมันก็ยิงไม่โดนจริงๆอ่ะเออขอโทษได้ปะล่ะ ยิงไม่โดนจริงคนดูไม่ได้แกล้งเลยเมื่อกี้ หาหาหามุมที่สไนพอได้เปรียบหน่อย <laughs> เออไปสู้ตรงๆผมสู้ไม่ได้หรอก จริงๆ แม่ง ไม่งั้นนี่ ไม่มีโอกาสได้คิวเลยนะ หนึ่งนัดไม่ตาย โอ้ยโดนทีเจ็ดระเบิดแม่งน่าสะเทือนพอดี เสร็จเรียบร้อย <laughs> ยิงปึ้งปึ้งเรียบร้อยครับสบายสบายชิวๆ ผมบอกเลย รออร่อยแบบนี้สบายสบายใจได้ แต่ถ้าเขามายิงเราเมื่อไหร่แบบตรงๆเมื่อไหร่โอ้โหผมหนีทันทีอ่ะ อืมรู้จักเปล่าตะ sniper สายตุ๋ยอ่ะตุ๋ยดากด้วยอ่ะ เออฉันรอเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เพื่อนกูเออ เสร็จ สบายใจ เฮ้ย เออกำลังจะทักเลยว่าทำไมยิงไม่โดน <laughs> โอ้โหยิงไม่โดนเลยนะดูดิแค่หลอยใกล้ๆแค่นี้แบบยังไม่รอดเลย ทำไมจะหลอยไม่ได้ล่ะใช่ไหม <laughs> โอ้โหใจเย็นครับ ลูกซองทีมเรา อย่ารัวหลายฮะ โอ้โหสุดยอดกูจะยิงก็แบบ เพื่อนก็ยิงไปแล้ว เนี่ยเรียบร้อย เล่นเก่งๆหน่อยนะสไนคลิปนี้ ยิงไม่โดนแล้ว อืมเขาไปเล่นกันตรงไหนนะ เล็งครับ เรียบร้อย <laughs> รอหลอยเลย โอ้โหโอ้โหมุมเล็กๆพี่ก็เอา เฮ้ยผม เหมือนได้ยินใครมันเล่นปืนแถวนี้ ปืนมังกรอ่ะเออ นั่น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  เฮ้ยชิบหายละกูแตก เรียบร้อยครับ เหมือนมีคนลอย เรียบร้อย เรียบร้อย ออกไปเลยเฮ้ยฉันลอยฉันเหลาแล้วนะเออเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหกูโดนห้องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลือดร้อยทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย หรือไม่ก็แบบ ร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกได้เลยอะนะ คือถ้าไปเล่นแบบตามห้องแบบทั่วไปอะไรเงี้ยที่เล่นกันปกติอะ ก็จะเจอร้อยสองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโหผมบอกเลยผมสู้ไม่ได้เลยนะ เออผมเอาสไนตัวนี้ไปยิงใครไม่ได้เลยอันนี้คือเรื่องจริงครับ บอกท่านผู้ชมดูก่อนเลย จริงๆท่านผู้ชมเห็นผมแบบแบบเล่นห้องนี้อาจจะแบบเฮ้ยโหแม่งก็ยิงได้แม่งก็สุดยอดเนี่ยเออสไนแม่งดีอะไรอย่างนี้นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไปเล่นตามห้องธรรมดากูก็โดนเขาซ้อมมาเหมือนกัน หนึ่งนัดนอน ระเบิดไปอีกลูกซิ อืม เดี๋ยวโดนยิงครับเปลี่ยนที่ดีโอ้โหอ่ะอ่ะนายจะไปเหรออ่ะเราให้นายไปก่อน อืมเรียบร้อย เฮ้ยเหลาไหม อย่า เอ้า เออหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าใช่ไหมเอ้า ไม่มีเหรอ หมดยังวะ อือหือ ซองยิงรัวมาก อืม อีกสักลูกอีกสักนัดโอ้โหไม่ได้ปะ โอ้โหเจอพ่อ นะเจอพ่อหนุ่มคนนี้พอดีเลยพ่อหนุ่มไม่ได้ตัวละครผู้หญิงลืมลืมลืมแม่นางแม่นางนะ <laughs> แล้วเบิดไปดิ ไปไหนแล้ววะ เสร็จ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะไรจะเหลาเหรอจะเหลาเหรอ หืม อย่านะอย่านะเอ้ย อีกสี่คิวเกมก็จะจบแล้วโอ้อีกสามคิวครับผม เกมจะจบแล้วครับคนดู เหลืออีกสองคิวเท่านั้น ฝั่งนี้ก็จะ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยครับผมชนะไปนะครับอือเรียบร้อย อือหืออือหือซองรัวซะด้วยไม่ธรรมดาจริงๆแม่รัวแบบนี้ใครจะชนะพี่ได้นะครับโอเคครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับผมและสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมฟันแข็งแรงครับทุกคนครับฟันดีครับแล้วไปเจอกันใหม่ในรอบหน้าครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm